ยงคนคนนี้ ยินดีที่ได้รัก
นานๆจะได้มาเที่ยวสักที หวังว่าจะไม่มีนางฟ้ามาคอยผจญนะ ขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ย คนปะเนี่ย
อ้าวพี่ก็คนสิครับ
ก็ยังชั่วหน่อย ขอบใจมาก
อ้าวเพรียว
อ้าวคุณเมย์ มาได้ยังไงครับเนี่ย
ก็เซนซูย่าเปิดสาขาใหม่ที่นี่ เมย์ก็ต้องแอบมาสังเกตการณ์นะสิคะ
อ๋อ เพื่อนๆนี่สวยยกแก๊งเลยนะครับ ไม่ทราบมีโต๊ะนั่งหรือยัง ถ้ายังไม่มีนั่งโต๊ะผมก่อนก็ได้นะครับ เชิญนะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ หวังว่าคืนนี้ เพียวคงไม่มีนัดซ้อนที่ไหนอีกนะคะ โอ๊ย เพียวคะ อย่าบอกพี่นูนะคะว่าเจอเมย์ที่นี่
ทำไมล่ะครับ คุณโนเขา ดุมากเลยเหรอครับ
ดุไม่กลัว กลัวทำเซ็งมากกว่า เมย์นะคะ พยายามชวนเขาออกไปเที่ยวตั้งหลายครั้งเลยนะ เพื่อนเมย์เนี่ย crazy เขาออกจะตายปะ แต่ว่าเขาก็สนใจทำแต่งาน ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้น่าเบื่อชะมัด
แล้วผู้ชายอย่างผมล่ะครับ คุณเมย์คิดว่ายังไง
ไม่รู้สิคะ ต้องรอให้พ้นคืนนี้ไปก่อน เมย์ถึงจะบอกได้
อย่าเล่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ชอบความรุนแรงใช่ไหม ไปตรงนั้นดีกว่าไหม ชอบความรุนแรงใช่ไหมล่ะคุณแม่
ใครอ่ะ
ฉันบอกให้ออกมาเดี๋ยวนี้ไง
น้ำเปล่าค่ะ
คุณน้ำ
เรียวคะ เป็นอะไรไหมคะ หืม
คือผมไม่ได้เอาเสื้อกันกระสุนมาเดี๋ยวยังไงผมจะต้องเอาไปหาซื้อก่อนนะครับ
อืม ไม่โปรเลยนะคะ ไม่รู้จักเตรียมพร้อมเลยอะ <laughs> ไงก็ รีบไปรีบมานะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวผมมานะครับ เกือบทำพลาดซ้ำสองแล้วไหมล่ะ
ซื้อเสื้อเกราะกันกระสุนไหมคะ
นี่คุณ เปลี่ยนอาชีพเป็นเซลล์ขายถุงยางตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ฉันเป็นนางฟ้าประจำกระทรวงสาธารณสุขหรอกอย่ะ ฉันต้องขอชื่นชมนายที่รู้จักป้องกันตัวเอง ไม่น่าเชื่อว่าพรานหนุ่มอย่างนายจะอดใจต่อแม่เสือสาวอย่างเมรานีได้ฉันต้องขอแสดงความนับถือจริงๆ
หน้าตาคุณเนี่ยดูจริงใจมากเลยนะฮะ ผมรู้แล้วนะว่าคุณคิดอะไรอยู่ไม่ต้องมาประชดประชันผมได้ไหมฮะ
ตายตาย นี่นายมองฉันในแง่ร้ายขนาดนี้เลยเหรอ ฉันพูดจริงนะยะไม่ได้ประชด ความจริงเนี่ยนายจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกับเมรานีก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของนายหนูน้ำไม่รู้หรอก
ผมจะไม่ยอมทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกเด็ดขาด ผมเคยพลาด ทำเพชรหลุดมือไปแล้วครั้งหนึ่ง ผมไม่โง่ทำหลุดซ้ำสองหรอกนะ
แล้วถ้าคราวนั้นมันไม่หลุดมือนายไป นายจะเห็นคุณค่าของมันเหมือนคราวนี้ไหม
อร่อยไหมครับพี่ ไม่รู้สึกมันขาดซอสอะไรสักอย่างนะ อ้าว เมย์มาได้ยังไงอ่ะ
เพรียวอยู่ไหน
พวกเราไม่ได้มากับเพรียวซะหน่อย จะไปรู้ได้ยังไง แล้วนี่เมย์มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมย์จะมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เรื่องของเมย์เถอะ นี่ตกลงพวกพี่ไม่ได้เจอเพรียวแน่นะ
ไม่ได้เจอจริงๆค่ะพี่เมย์นี่เรามาทำงานนะคะ เมื่อวานกินข้าวเย็นเสร็จก็ไม่ได้ออกไปไหนกันเลยอะค่ะ
งั้นถ้าเจอเพรียว ฝากบอกด้วยละกัน ว่าให้ไปลงนรกซะ
สงสัยว่าจะอารมณ์ค้างตั้งแต่เมื่อคืน
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะคุณแวน น่าจะเข้าใจผิดเรื่องอื่นมากกว่า
ผมว่าถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละครับ คาสโนว่าเพรียวเนี่ยร้ายจริงๆเลย
คุณน้ำคะ คุณน้ำ
พี่พิมพ์
ได้เวลาประชุมแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณน้ำยังคิดถึงเรื่องคุณเพรียวอยู่ใช่ไหมคะ คุณน้ำไม่ต้องไปฟังที่คุณแวนพูดหรอกนะคะ คุณแวนเองเขาก็พูดเล่นไปเรื่อย เพรียวเขาไม่มีอะไรกับคุณเมย์หรอกค่ะ ไม่ใช่สเปค
พี่เพรียวเขาจะไปมีอะไรกับใคร มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ไม่เกี่ยวกับน้ำหรอกค่ะ
แต่เพรียวเขาไม่ทำแน่นอนค่ะคุณน้ำ เขามีบทเรียนมาแล้ว เขาไม่โง่ทำผิดซ้ำเดิมหรอกค่ะ
แปลกนะคะ ไม่ว่าน้ำจะไปไหน น้ำก็รู้สึกว่ามีเงาของเขาอะตามติดตัวน้ำตลอดเวลา น้ำก็พยายามบอกตัวเองนะคะว่า มันจบแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว แต่ทุกครั้งที่มีเรื่องเกี่ยวกับเขาเข้ามา น้ำก็อดหวั่นไหวไม่ได้ทุกที
ได้เวลาประชุมแล้วค่ะ Yes เอ้ย คุณน้ำ
แวน รอนานไหมคะน้ำเพิ่งประชุมเสร็จอะค่ะ
ช่วยแวนด้วยอ่ะ แวนปวดหัวหัวจะระเบิดอยู่แล้วอ่ะ
แวนทำใจดีๆไว้นะคะอย่าตกใจนะ
โอ้ยโอ้ยน้ำ ไม่ไหวแล้วหัวจะระเบิดอยู่แล้วน้ำ
แล้วนี่ทานยาหรือยังอะคะ
ยังเลยอ่ะ ยาอยู่ในรถนะน้ำ
คุณน้ำคะพี่ว่าคุณน้ำไปเอายาค่ะเดี๋ยวพี่ดูแลคุณแวนเองนะคะ
งั้นฝากแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวน้ำมาค่ะ
คุณแวนคะพี่ว่าคุณแวนเอียงตัวนอนลงก่อนนะคะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคุณแวน ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวคุณน้ำก็มา ทนอีกนิดนึงนะคะคุณแวน
ผมรักคุณน้ำนะครับ
น้ำเชื่อค่ะ
ชะตาดลให้พบกัน